นะซื้ออะไรไหมพี่นะ นี่ครับตุ้ม ตุ้มตุ้ย นะตุ้มตุ้ยอยู่นี่นะตุ้มตุ้ยรอ เอาอะไรตุ้มตุ้ยเอาอะไร รีบเข้ามาเลยรีบเข้ามากันเลยนะ อย่าลีลา พี่เมฆพี่เมฆตื่นเช้าจังเลย พี่ขามคิดถึงพี่เมฆอะชีพี่เมฆตื่นแล้ว
หาสุดหล่อ
เล่นกับพี่เมฆน้อยเล่นกับพี่เมฆน้อย
ขอสุดหล่อ
พี่ขามชุดหล่อพี่เมฆชุดหล่อไหม ตัวโตกว่าพี่ เมฆแล้วนะพี่ขามมาตุ้มตุ้มพี่เมฆเรียกตุ้ม พี่เมฆเรียก
ตุ้มไปเดินเล่น
เดินเล่น
ตุ้มบินไม่ได้ตัวเล็ก
พี่เมฆเล่นกับตุ้มมั่ง ตุ้มเดินอ่อยเชิดชายอยู่ นะอย่าเข้าไปนะ
เดินกันเป็นขบวน
หาแม่แหละมาหาแม่แหละ น้าอ้วนไปเติมลมรถมอเตอร์ไซค์อยู่ พี่ขามครับ อะไรจุ้มจุ้มจุ้มอะไรจุ้มจุ้มอยู่นี่เหรอ จุ้มเอาอะไรอะจุ้มเอาอะไรโอ้ มาแล้ว ใครมาใครมาใครมา มาแล้ว <laughs> ใครมา เอาสวย มีสวยไหมไม่มีเดี๋ยวแม่ไปตลาดก่อน เดี๋ยวแม่ไปตลาดก่อน แบบนึงนะเดี๋ยวแม่ไปตลาดหาสวยมาให้ <laughs> นี่คือถ้าหมา รอดักสวย <laughs> นะมีสวยไหมนะมีสวยไหม เดี๋ยวมานะ เข้าใจไหมครับรออยู่บ้านเข้าใจไหมครับโอเคนะครับ เดี๋ยวกลับมาจะเอา หนมมาฝาก
ผู้เก็บสวยของ
<laughs> ไหนพูดเก็บสวย
จริงจังมากหน้าตาจริงจังไหม
ตัวเก็บสวยตัวเก็บสวย โอเคโอเคเดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่มานะ เดี๋ยวแม่มานะคะไปตลาดแป๊บนึงนะ กินอะไรดีวันเนี้ย นะ <laughs> พี่ไปด้วยพี่ไปมอเตอร์ไซค์ได้ไหมเมื่อก่อนยังพาพี่ไปมอเตอร์ไซค์เลย ไปกันนะพี่ขามนะเดี๋ยวแม่มานะโอเคนะโอ้ ตัวดักเก็บสวยของเรา หมาเก็บสวย <laughs> รอนานแล้ว ว่าไงหมาเก็บสวย นอนต่อแถวกันดีเหลือเกิน นอนตรงนี้แหละ <laughs> พอยขารอเลย พอยขาลอยเลย นะซื้ออะไรไหมพี่นะ นี่ค่ะตืมตุ้มตุ้ย ไหนตุ้มตุ้ยดูดินะตุ้มตุ้ยรอ <laughs> เอาอะไรตุ้มตุ้ยเอาอะไร รีบเข้ามาเลยรีบเข้ามากันเลยนะ อย่าลีลา นะพี่ขาม
สนใจน้ำมากกว่า
<laughs> สนใจอาหารนะดู ก็คนมันอ้วนนะนะ อ้วนเหมือนกันก็ต้องสนใจอาหารนะนะ นะจะเข้าบ้านยังไงเนี่ย เอ้ยเข้าบ้านยังไงเนี่ย อู้ เต็มตัวนะนะนะ พูดเลยนะนะนะ
แม่เข้าไปก่อน
ลุมแล้วลุมแล้ว <laughs> นะชื่ออะไรไหมพี่ นี่แหละ <laughs> วิธีหมาเก็บสวย ตัวที่เก็บมากที่สุดนี่คือน้องตูมนี่แหละ นะ อย่าให้พี่ต้องลาก <laughs> เอามา มีอะไรอ่ะนะซื้ออะไรมาฝาก
อย่าลูกอย่าพึ่ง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 นะ
ใจเย็นนะมาถือช่วยถือช่วย โอ้ส่องใหญ่เลย
ฉันไปกินไก่ดิบแบบลูก
นี่ขามจะกินไก่ดิบไม่ได้นะ
เราจะไม่เป็นใจ
เออแล้วก็ไม่เป็นใจ
เอาไปลุย
ไปไป โอ้โห รอก่อนนะเดี๋ยวทำให้กินนะโอเคเปล่าเดี๋ยววันนี้นะทำอาหารให้กิน เดินตามเป็นขบวนเลย ไม่พี่เอาอะไรอะลูกไปนู่นนู่นนู่นคนฉลาดเขาไปทางนู้นแล้ว รอแม่เออ ตืมทำไมทำตัวฉลาดขนาดนี้ ไงตืม อ้าย